สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะนะคะสวัสดี สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ FC เอ่อ ต่างประเทศเนาะนะคะ FC ของน้องลานะคะล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่แต่ว่าตอนนี้จะเป็นล่าลำละครเสียงอีสานยังยังบ่ฮู้นะคะยังบ่ฮู้ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าน้องก็ได้มาขึ้นรับเชิญแล้วล่ะนะคะน้องก็ได้มาขึ้นรับเชิญกับ ของวงของแม่นกน้อยแล้วเนาะนะคะยี่สองยี่สามเด้อนะคะยี่สองยี่สามน้องที่มาขึ้นวงของแม่นกน้อยน้องไม่ได้ขึ้นวงเด้อค่ะแบบว่ามารับเชิญนะคะมารับเชิญของวงแม่นกน้อยเนาะวันที่ยี่สองยี่สามเนาะนะคะเพื่อนพี่ๆเนาะซื้อบัตรซื้อปีกันหรือยังเนาะนะคะซื้อบัตรซื้อปีกันหรือยังนะคะสองมือเลยเนาะซื้อสองมือเลยสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเด้อค่ะนะคะตัวกันซื้อบัตรซื้อปีเด้อค่ะนะคะน้องจิมารับเชิญวงแม่นกน้อยนะคะรู้สึกว่าวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่รู้สึกว่าน้องที่ต้องมาซ้อมกับนักดนตรีเนาะประมาณนั้นเนาะนะคะ เรื่องที่มาอยู่วงนี่ตัวยังยังบ่ฮู้ดอกเนาะว่าต้องต้องรอเอกสารต้องเดินเอกสารเนาะต้องมีผู้ใหญ่ก็สิไปเดินเอกสารอยู่เนาะนะคะตัวก็ต้องรอนะรอรอเอกสารว่าถ้าเอกสารพร้อมมือไหนนะคะก็ขึ้นมือนั้นนะถ้าเอกสารยังบ่พร้อมก็ยังบ่ขึ้นเนาะตอนนี้น้องเขาก็มีรับเชิญอยู่เนาะนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากุมภาก็มีอีกเนาะนะคะวันที่ยี่สิบห้ากุมภาก็มีอีกแต่วันยี่สิบสองยี่สิบสามนี่รู้สึกว่าอ่า ยี่สิบสองเล่นอยู่สกลเนาะนะคะยี่สิบสามอยู่มุกดาหารเนาะเอาสองมือนี่ก่อนเนาะนะคะแล้ววันที่ยี่สิบห้ากุมภานี่ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะมันเหลือเดือนหน้าพูนนะคะ มันเหลือเดือนหน้าพูนเนาะยี่สิบห้ากุมภานี่ก็ว่า เห็นก็ว่ายี่สิบห้ากุมภานี่ว่าน้องคิดว่ามาแสดงอยู่ขอนแก่นมันว่าจะได้เนาะเป็น มารับเชิญอยู่ขอนแก่นแมันบ่คิดว่าว่าจังสันได้หลานนะคะที่ฮูฮูมานะคะ ที่ <coughs> ฮูฮูมาก็ประมาณนั้นเนาะตัวก็บ่มีหยังดอกเนาะนะคะก็มาดีใจกับน้องเนาะนะคะ อ้าวถ้าเกิดว่าถ้าเขาถ้าน้องบ่บ่บ่มีกระแส น้องบ่ดีจริงนะคะแม่นกน้อยก็คงบ่เอาดอกค่ะนะคะแม่นกน้อยก็คงบ่เอาว่าแม่นกน้อยเพิ่นเป็นคนดีเด้อนะคะเป็นคนดีนะคะแบบพี่พลอยเบิงอยู่แต่ว่าพี่พลอยบ่เคยเบิงเพิ่นหรอกแต่ว่าพี่พลอยเบิงแบบว่า อ่า เวลาเพิ่นไลฟ์สดจังซี่นะพลอยเข้าไปเบิงอยู่เวลาเพิ่นไลฟ์สดเวลาเพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้าม่วนม่วนเว้าน่าฮักนะคะ แล้วแม่ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ใหญ่ที่ว่าแบบ พร้อมที่ว่าจะดูดูแลน้องลาได้นะพี่พลอยว่าเอาน้องลาก็แบบว่าเพิ่นก็ฮักกันอยู่เนาะนะคะเพิ่นก็เอิ้นคุณย่าคุณย่าอยู่เนาะนะคะว่าเขาเคยเห็นกันแล้วเนาะเห็นกันสองเทื่อแล้วพี่พลอยว่าเขาเห็นกันสองเทื่อแล้วนะเขาก็คุยกันเขาก็คุยกันทั้งโทรศัพท์แล้วนะคะเมื่อวานหรือเมื่อไหร่เพิ่นก็คุยกันแล้วว่าจังใดจังใดเอาจังใดจังซี่เนาะนะคะพอตกลงแล้วมันก็แบบพร้อมทุกอย่างสินะนะคะทางแม่นกน้อยเพิ่นก็พร้อมนะคะน้องลาเพิ่นก็ว่าโอเคแล้วเนี่ยทุกมื้อนี่นะโอเคแล้วแล้วที่นี่ก็เออค่อยเดินเรื่องไปสินะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่ได้มาขึ้นวงหรอกค่ะนะคะน้องยังเป็นนักร้องรับเชิญอยู่นะคะรับเชิญวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะนะคะแค่นั้นนะคะยังไม่ได้ขึ้นวงเด้อค่ะนะยังไม่ได้ขึ้นวงนะคะแล้วก็อย่าไปเว้ากันหลายเด้อสายสายจอบนะสายจอบเจ้าก็อย่าเว้าหลายเด้อนะคะอย่าเอามาอย่าไปเอาแม่นกน้อยมามาอยู่เด้อนะคะแม่นกน้อยเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นอยู่แบบเขาอยู่เพิ่นเพิ่นอยู่ดีๆแล้วนะ เจ้าบ่ต้องเข้ามายุ่งเลยเจ้าบ่ต้องเข้ามายุ่งกับพวกพลังบวกเจ้าบ่ต้องมายุ่งกับแม่นกน้อยเลยเจ้าออกไปไกลๆเพราะว่าเจ้าความคิดของเจ้าบ่สร้างสรรค์เลยความคิดของความคิดของเจ้ามีแต่ว่าทำร้ายอย่างเดียวอย่าเข้ามาเข้าใจบ่เวลาเวลาเขาพวกข่อยไล่สดกันนี่หยังกันน่ะก็เอาแบบว่าคำเว้าที่บ่ดีคำเว้าแบบหยาบคาย อ่าคำเว้าแบบว่าคนต่ำๆคนที่ว่าตะทุนตะทุนน่ะเอามาเว้า บ่ดีดอกนะคะเมื่อวานนี้เจ้าก็ว่าข่อยเจ้าตอนที่ไล่สดนะ ว่าว่าข่อยว่าข่อยน้ำแล้วก็ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนน่ะมาอยู่ในนั้นเท่าไหร่เขาเห็นเจ้าหมด นิสัยนิสัยก็ให้ให้ให้อยู่แบบถ้านิสัยเจ้าเป็นนิสัยแบบนี้เจ้าก็อยู่แบบแบบของเจ้าเด้อเจ้าบ่ต้องมาวุ่นวุ่นวายกับพวกข่อยเข้าใจบ่สายจอบถ้าเจ้าเป็นคนอย่างสี่นะเจ้าบ่ต้องมาวุ่นวายกับพวกข่อยเลย เจ้าอยู่ตัวเจ้าเลยเจ้าสิไปเชียร์วงไหนก็เรื่องของเจ้าเจ้ามาวุ่นวายแล้วก็บ่ต้องไปยุ่งกับแม่เขาเด้อแม่นกน้อยนะบ่ต้องไปยุ่งเขาได้ยินข่าวว่าโทรไปหาเขาน่ะ ไปไปหาไปบอกเขาน่ะแล้วก็แบบว่าบ่ต้องไปเว้าดอกคนคนนี้น่ะข่อยได้ยินอยู่ข่อยเขาไปเบิ่งเจ้าไล่สดอยู่ ผู้เอคนแบบนี้คนบ่ดีแบบนี้บ่น่ามาเหยียบแผ่นดินไทยว่าซั่นเด้บ่น่ามาขึ้นวงหรอกทำให้เสียเสียไอ้ชื่อเสียงเขาว่าซั่นเด้เอ้ยบอกเราเราเราต่อไปสิเลิกติดติดตามเลยว่าซั่นติดตามวงเลยว่าซั่นเด้ข่อยอยากรู้ว่าเจ้าน่ะติดตามบ่เจ้าน่ะติดตามวงไหนเด้ บ่จะเลิกติดตามเจ้าบ่ต้องมาติดตามพวกข่อยดอกเจ้าบ่ต้องมาติดตามวงแม่ดอกเด้อแม่นกน้อยดอกนะคนอื่นติดตามเยอะแยะ เจ้าคนเดียวคนแบบเจ้าบ่สมควรที่จะต้องมาติดตามพวกข่อยเลยพวกพลังบวกเลยบ่ต้องมาแล้วก็บ่ต้องมาวุ่นวายกับน้องคำลา กับน้องลาบ่ต้องมาวุ่นวายแล้วก็บ่ต้องมาเอ่ยชื่อเขา แล้วก็อย่ามาวุ่นวายเด้อเจ้าบอกว่าเจ้าสิบ่ยุ่งเราบ่แม่นหรือจะเห็นว่าข่อยเข้าไปช่องไหนพวกเจ้าก็แซะกันทุกช่อง ข่อยเข้าไปฟังช่องไหนก็ตามแต่ถ้าข่อยบ่เข้าข่อยก็บ่ฮู้ ข่อยเข้าไปเบิ่งช่องไหนเจ้าก็แซะทุกช่อง ไอ้ช่องอีหยังน่ะทั้งพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะบ่เอ่ยชื่อดอกนั่นน่ะตัวดีเลยนั่นก็แซะ ถ้าช่องโอ้อีกช่องนึงก็แซะแซะหมดน่ะล่ะสามสี่ช่องเห็นมีอยู่สี่หนึ่งสองสามประมาณสี่ห้าช่องนี่ล่ะเห็นแซะกันทุกช่อง อีโน่นอีนี่เอออย่าหวังเด้อแต่ว่าเขาจะเอาบ่ได้เขาบ่ได้เอ่ยชื่อไผ ก็อย่าหวังเด้อค่ะนะคะ โดยตรงเด้อค่ะนะคะ เออมีอยู่สี่หาช่องนี่ล่ะบ่จักว่าช่องไหนแดก็บ่จักแต่แตะทุกช่องกูจิบ่ยุ่งแล้วกูจิบ่เว้าแล้วบ่เว้าให้มันมีกระแสทุกมื้อนี้มันมีกระแสก็เพราะว่าคำเว้าของพวกเขาเฮ็ดให้ FC สงสารเฮ็ดให้มันรวยว่าสิคนที่จนนี่คือข่อยว่าซั่นนี่ว้าย คือมาเว้าจังซั่น คนที่จนคือข่อยว่าซั่นนี่เอาเว้ามาวกมาหาตัวเองเลยที่นี่ เฮ็ดให้เขารวย คนที่จนคือข่อยว่าซั่นนี่ว้ายคือมาเว้าจังซั่นน้อนะคะ โอ้ยเนาะข่อยก็บ่จักสิหมดคำที่เว้ากับพวกเจ้านี่เนาะ เออก็บอกเว้าให้มันเป็นกระแสเออก็หยุดแล้วอาหยุดไปหยุดไป หยุดไปแล้วก็บ่ว่าหยังแต่ว่าตอนนี้ก็แตะคือเก่าค่ะสิดิ้นตายเพราะฮู้ว่าน้องสิมาขึ้นวงแม่นกน้อยแด้น้องยังบ่คืนค่ะน้องยังบ่คืนเจ้าก็เอาไปเว้าอยู่ว่าน้องเขาเขาบ่เอาคืนเขาบ่เฮ็ดดอก เขาบ่คืนดอก แค่รับเชิญว่าซั่นเด้ เขาบ่คืนดอก เขาบ่เอาดอกว่าซั่นเจ้าก็เว้าอยู่ว่าแม่นหรือแล้วเจ้าก็เว้าแล้วก็บางช่องก็เว้าคำนี้สามมือกระโตนห้านอ่าบางช่องนะ อ่าอีกช่องนึงก็ว่าเจ็ดมือเท่านั้นล่ะอ่าค่อยเบิ่งเด้อว่าซั่นเด้นะคะ โจรหรือบ่โจรสามมือเจ็ดมือโจรหรือบ่โจรก็บ่น่ามายุ่งเด้ล่ะ หึคือน้ำลายตัวเองได้นี่เหยียบนิ้วโป้ตีนตัวเองได้นี่ตัวเองเว้าเองคือน้ำลายตัวเองเหยียบนิ้วโป้ตีนตัวเอง โอ้ยอย่ามายุ่งกับพวกข่อยเด้อนะคะเพราะว่าพวกข่อยจะสนับสนุนน้อง พวกข่อยจะสนับสนุนน้องพวกข่อยจะสนับสนุนเอ่อแม่นก น้อย อย่ามายุ่งกับพวกข่อยเด้อเจ้านะตุ้มเจ้าอย่ามายุ่งกับพวกข่อยเด้อจุมตุ้มเจ้ากับไปตุ้มหัวกันก็อยู่ก็วงที่ว่าเจ้าเชียร์อยู่พุ่น อย่ามาวุ่นวายกับพวกข่อย วงไหนที่เจ้าเชียร์เจ้าก็ไปเชียร์เขา ก็ซ้ำนั่นก็เดี๋ยวมายุ่งกับพวกข่อยที่เป็นที่ตายที่ดิ้นตายเป็นตายข่อยก็บ่เข้าใจคือกันที่ดิ้นที่ตายเพราะฮู้ว่าน้องสิมาอยู่วงแม่นกน้อย ดิ้นกันว่าตันยังไม่ได้อยู่ น้องแค่มารับเชิญเท่านั้น น้องแค่มารับเชิญ เรื่องเอกสารนะเขาก็สิไปอยู่เขาจะไปเบิ่งอยู่หลังปีใหม่นะเขาก็ไปเฮ็ดอยู่ บ่ต้องห่วงดอกเด้อแล้วก็อย่ามายุ่งเขาไปเฮ็ดอยู่ เพราะตอนนี้ผู้ใหญ่เขายังไม่ได้เฮ็ดเพราะว่ามันสิติดปีใหม่เขายังบ่เฮ็ดโน่นหลังปีใหม่โน่นผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไปเฮ็ดเขาหูอยู่ บ่ต้องมายุ่งเด้อสายจอบบ่ต้องมายุ่งเด้อ บ่ต้องมายุ่งกับพวกข่อยเลย ไปเที่ยววงเจ้าเด้อสบายๆนะคะ ไปโลดเด้อนะคะตีหาคนน่ะนะไปโลดนะคะ อย่าเหยียบนิ้วโป้ตีนตัวเอง อย่าคือน้ำลายตัวเองเว้าอหยังไปกระจำไว้แด่หูบอ